FC นะคะถามมาว่าเขาได้เข็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปเบียดรถเก๋งทำให้รถเก๋งมีรอยสีถลอกปอกเปิกตัวรถเก๋งมีกรมธรรม์ประกันภัยประเภทหนึ่งส่วนคนขับรถเก๋งบอก กับเขาหรือกับคนเข็นมอเตอร์ไซค์ว่าเขาจะไม่เอาเรื่องนะคะแต่ตอนที่เขาโทรแจ้งคอลเซ็นเตอร์กับบริษัทประกันเขาโทรแจ้งว่าน้องเขาได้เข็นรถมอเตอร์ไซค์มาเบียดรถเขาดังนั้นเมื่อรถเขาซ่อมเสร็จแล้วบริษัทประกันจึงส่งหนังสือมาให้น้องที่เข็นรถ มอเตอร์ไซค์ให้ไปจ่ายสินไหมน้องเขาก็เลยถามครูพี่มาว่าในเมื่อคนขับไม่เอาเรื่องแล้วทำไมบริษัทประกันจะต้องมาเรียกเก็บค่าสินไหมกับเขานะคะตอนแจ้งถ้าคนขับไม่เอาเรื่องก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่บริษัทประกันหรือเจ้าหน้าที่คอลเซ็นเตอร์ว่าเหตุที่เกิดขึ้นเกิดด้วยความประมาทของตัวเองไม่ได้เกิดความประมาทจากบุคคลอื่นหรือบุคคลภายนอกแต่เวลาเราแจ้งเราบอกว่าเกิดเหตุความประมาทจากบุคคลภายนอกดังนั้น เวลาซ่อมบริษัทประกันจะซ่อมให้ก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงมีหนังสือมาเรียกเก็บค่าสินไหมจากคนขับที่เป็นฝ่ายผิดที่มาชนเราค่ะด้วยรักและห่วงใยค่ะครูพี่อิมนิติศาสตร์บัณฑิตรามคำแหงทีมอาจารย์แดงนายหน้ามืออาชีพค่ะ